ท่านเลขาครับถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแต่พอภาพรวมคะแนนเราเนี่ย เต็มร้อยเราได้สามสิบห้ารู้อย่างประเทศอื่นๆที่เขาได้คะแนนกันสูงๆอย่างเดนมาร์กแปดสิบแปด
ครับ ครับ
หรืออะไรก็ตามทีเนี่ยประเทศส่วนใหญ่พอคะแนนมันเราสามสิบห้าเต็มร้อยเนี่ยมันจะสะท้อนภาพของเรายังไงในในสายตานานาชาตินะท่านเลขาครับ
ครับ ประเด็นแรกที่เขาใช้ชี้วัดคือสะท้อนภาพการลงทุนว่าประเทศเราน่าลงทุนไหมถ้าเทียบกับปัจจัยในภูมิภาคอาเซียนก่อนนะคือถ้าเกิดภาคธุรกิจเขาจะมาลงทุนที่อาเซียนก็คงจะดูค่าคะแนน
ฮะ อืม ครับ
ซี พี ไอ ว่าประเทศในอาเซียนที่น่าลงทุนเนี่ยที่มีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันน้อยเนี่ยนะครับหรือได้คะแนนสูงในเรื่องการทุจริตสูงนี่ดีนะครับคะแนนสูงเนี่ย
ฮะ อืม ครับ
เขาก็จะเลือกประเทศที่มีค่าคะแนนสูงแต่ประเทศที่มีค่าคะแนนต่ำเขาก็อาจจะต้องดูว่าถ้าเขาไปลงทุนแล้วมันมีความเสี่ยงยังไงบ้างต้นทุนก็ต้องเพิ่มขึ้นยังไงบ้างเช่นกรณีที่ถูกเรียกรับเงินการออกใบอนุญาตหรือการต้องไปดำเนินธุรกิจต่างๆมันมีการแตะใต้โต๊ะไหมอันนี้คือต้นทุนของเขาเท่านั้นและความเสี่ยงที่เขาจะสามารถประกอบธุรกิจต่อไปในระยะยาวเนี่ยเสี่ยงหรือมากน้อยเพียงใดอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราดูประเทศที่คะแนนสูงๆส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประเทศยุโรปนะครับประเทศสแกนดิเนเวียซึ่งประเทศเหล่านั้นเราก็ต้องมองดูว่า
อืม ฮะ ครับ อืม อืม ใช่ ครับ
ทำไมประเทศนั้นถึงมีค่าคะแนนที่สูงมากเกือบจะเต็มเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะหนึ่ง
อืม
เอ่อคนเขา มีวัฒนธรรมที่มีการเคารพสิทธิและหน้าที่นะครับ
ฮะ
เรื่องทุจริตคอร์รัปชันมีน้อยกฎหมายเขามีความเข้มแข็งเขามีความจริงจังนะครับในการดำเนินการต่อกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ชี้มุมมองว่าและประเทศไทยล่ะสิ่งเหล่านี้เราขาดหรือหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ
นะครับเราอาจจะต้องสะท้อนภาพดูตัวเราเองแล้วนะฮะถ้าจะเปรียบเทียบกับต่างประเทศในลักษณะที่เขามีค่าคะแนนที่สูงครับผม
นั่นสิฮะ ครับอย่างที่บอกว่าที่เราลดลงมาสี่แหล่งเลยเนี่ยส่วนมากมันเป็นเรื่องของอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับภาครัฐซะเป็นส่วนใหญ่การติดสินบนการเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับให้ผลประโยชน์เรียกรับใต้โต๊ะส่วนใหญ่มันเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐในสี่แหล่งสำคัญสำคัญเนี่ยปปช.มีมาตรการยังไงที่จะเข้าไปตรวจสอบตรงนี้ให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้นให้มันเข้มมากยิ่งขึ้นนะไอ้ตัวเลขแหล่งสี่แหล่งที่เขาบอกมาเนี่ยมันจะได้ดีขึ้นสักทีฮะ
ครับ ครับ ความจริงปปชเนี่ยร่วมกับหน่วยงานอื่นในการทำงานมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
เพียงแต่อย่างว่า ซี พี ไอ เนี่ยเขาเรียกว่า perception คือการรับรู้การรับรู้เนี่ยความจริงเราต้องการว่าและท่านรับรู้จากหน่วยงานไหนไอ้ที่มันมีการไปเรียกรับเงินท่านไอ้ที่รู้ว่ามันมีความผิดตามตำแหน่งหน้าที่ท่านรับรู้ได้อย่างไรแต่ข้อมูลของ
อือฮึ ฮะ
ซี พี ไอ เนี่ยเขาก็ไม่สามารถเปิดเผยให้เราได้ นะครับ
อืมครับ
เราก็อยากจะรู้จริงๆเพื่อเราจะได้ไปแก้ปัญหาตรงจุดว่ามันหน่วยงานไหนอะไรต่างๆวันนี้ไม่เป็นไรครับเมื่อเขาไม่ได้
ครับ
ชี้แจงมาว่าว่าหน่วยงานไหนเราก็มี Data หรือมีข้อมูลของเราวันนี้ประเทศไทยเราเองเราก็มีตัวชี้วัดอันหนึ่งที่สำคัญคือ ไอ ที เอ นะครับ
ครับ
ไอ ที เอ เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดหน่วยงานภาครัฐทั้งหมด แปดพัน กว่าหน่วยที่ครอบคลุมทั่วประเทศเลยและครอบคลุมหน่วยงานรัฐเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
ฮะ
ไอ ที เอ เนี่ยจะวัดความโปร่งใสวัดการมีธรรมาภิบาลภายในหน่วยงานของผู้บริหารไหมนะครับ
ครับ
เรื่องเครื่องมือเนี่ยก็จะเริ่มมีความเข้มข้น หน่วยงานของรัฐต่างๆก็ให้ความสนใจเข้ามาร่วมและแม้กระทั่งรัฐบาลเองนะครับก็มีมติเห็นชอบที่จะให้หน่วยรัฐต่างๆเนี่ยต้องเข้ามาร่วมและใช้เครื่องมือชี้วัดเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพ ไอ ที เอ เหมือนกระจกเงาครับเวลาเราส่องดูตัวเราเองเนี่ยเราจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขเราสวยเราหล่อไหมเรามีตำหนิอะไรไหมผมเราสั้นผมเรายาวหรือรกรุงรังยังไงนะครับเพื่อให้เราเนี่ยได้มีการปรับปรุงและแก้ไขปัญหาในตัวเองเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่จะมีเป็นมาตรการที่จะขับเคลื่อนในภาครัฐได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ฮะ อืม ฮะ อืม ครับฮะท่านเลขาครับอย่าง ไอ ที เอ ที่เรานำมาใช้เนี่ยแน่นอนว่าแต่ละปีแต่ละปีเราจะมีการประกาศถูกไหมครับว่าหน่วยงานไหนได้คะแนนเท่าไหร่หน่วยงานไหนได้คะแนนต่ำเอาไม่ต้องพูดชื่อหน่วยงานเอาเป็นว่าหน่วยงาน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ
แปดพัน กว่าแห่งเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่แล้วก็เกณฑ์ของหน่วยงานไหนบ้างที่ต่ำมากน้อยฮะระดับคะแนนว่าอยู่กี่แห่งครับที่ตอนนี้น่าเป็นห่วง
ครับ เอ่อที่น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ใช่หน่วยงานภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจแต่กลับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะ
โอ้
อบต.หรือเทศบาลตำบลครับผม
ฮะ ครับ
นะ อันนี้หน่วยงานเนี่ยค่าคะแนนไม่ถึงเป้าวันนี้เราก็มีมาตรการแล้วครับเราไม่ได้ประสานงานกระทรวงมหาดไทยและกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับกรมการปกครองเพื่อให้ทางผู้ว่าหรือนายอำเภอเนี่ยไปช่วยยกระดับและก็มาตรการเนี่ยการยกระดับผลงานของจังหวัดเนี่ยเป็นมาตรการเลยจะเป็นตัวชี้วัดของผู้ว่าหรือนายอำเภอเลยในการแต่งตั้งโยกย้าย
ยังไงฮะเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น ครับ อืม
การพิจารณาความดีความชอบเราเล่นมาตรการแบบแรงๆอย่างนั้นเลยเพื่อให้ท่าน active และท่านได้ใส่ใจในการกำกับดูแลหน่วยงานที่มีอยู่ของท่านนะครับ
อืม ฮะ อืมอันนี้คือหน่วยงานที่คะแนนต่ำๆอ่ะทีนี้ถ้าเกิดหน่วยงานคะแนนสูงๆเรายกตัวอย่างได้ไหมจะได้ชื่นชมเขาว่านี่ไงบริหารจัดการเขาดี
ได้ครับ หน่วยงานที่ คะแนนสูงๆท่านเชื่อไหมครับเป็นกรมการปกครอง กรมการปกครองเป็นกรมนะครับกรม
อ้าว เมื่อกี้ก็มหาดไทยนะท่านท่านเลขามันดูย้อนแย้งเหมือนกันนะ
มันดูย้อนแย้งองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันคือท้องถิ่นการบริหารท้องถิ่นนะครับ
ครับ
แต่กรมการปกครองเนี่ยก็คือในหน่วยงานของกรมก็คือส่วนกลาง
อ่า ครับ
นะครับซึ่งเป็นนิติบุคคลแต่กรมการปกครองเนี่ยวันนี้เรากำลังจะวัดลงไปในระดับอำเภอนะครับท่านอำเภอซึ่งเป็นหน่วยย่อยของกรมการปกครองเนี่ยวันนี้เมื่อกรมการปกครองมีคะแนนสูงไม่เป็นไรมันมีความท้าทายเราจะลงไปในหน่วยงานย่อยของกรมการปกครองดูซิว่าหน่วยงานย่อยของแต่ละหน่วยท่านเนี่ยนะครับมีค่าคะแนนเท่าไหร่และมันสะท้อนว่าหน่วยงานท่านควรได้รับคะแนนสูงหรือไม่นะครับส่วนรัฐวิสาหกิจนี่ก็จะเป็นธนาคารอาคารสงเคราะห์อันนี้ได้มาห้าปีหกปีซ้อนติดกันเลยครับท่านอันนี้ชี้ให้เห็นถึงประสิทธิภาพการบริหารจัดการ
อืม ครับ อืม ฮะ ฮะ อืม อืม ครับ
ในรัฐวิสาหกิจของหน่วยงานธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งเราต้องยกย่องชมเชยและนำเป็นตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้คะแนน
ครับ
ไอ ที เอ ไอที เอ ความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องการแข่งขันกันนะครับแต่เวลาที่ผลคะแนนออกมาทีไรเนี่ยหน่วยงานภาครัฐมักจะรู้จักมักจะรู้สึกเลยว่าไม่ได้นะเราอยู่แบบนี้ไม่ได้เราต้องมีการแข่งขันและต้องมีการพัฒนาไม่งั้นในสายตาของ
อืม ฮะ ฮะ
ผู้ใหญ่หรือคนที่กำกับดูแลเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะคุณกำกับดูแลยังไงทำไมหน่วยงานของคุณเนี่ยถึงได้คะแนนคะแนนน้อยอันนี้ส่งผลกระทบต่อจิตวิทยาพอสมควรครับนะฮะ
อืม ฮะอ่ะอย่างธอสธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้มาหกปีติดเลยเนี่ย
ครับ ติดกันเลยครับ
เขาเด่นไหนเด่นด้านไหนหรือเด่นทุกด้านเลยฮะท่านเลขาลองอธิบายนิดนึงว่าเนี่ยคือแบบอย่างที่ดีที่ทำไมเขาถึงยืดยืนระยะได้นานถึงหกปีติดขนาดนี้ได้รับคำชมเชยแบบนี้
ครับผมไปที่หน่วยงานครับผมก็ถามมีประเด็นเดียวเองครับผมที่เขาบอกว่าทำยังไงให้ได้คะแนนสูงคือผู้บริหารเอาใจใส่ลงไปกำกับติดตามโดยตลอดและเป็นระยะระยะไปคือเอาใจใส่เอาใจใส่แต่ว่าตัวชี้วัดนี้มันมีความสำคัญไหมนะครับตัวชี้วัดมีความสำคัญลูกน้องปลุกเร้านะครับมีการระดมคนมีการระดมความคิดมีการปรับเปลี่ยน
อ่ะ อืม ฮะ ครับ
mindset ของคนในองค์กรเพื่อยกระดับค่ามาตรฐานเพื่อแข่งขันคือเขามีเป้าหมายครับท่านถ้าหน่วยงานรัฐทำงานแบบไม่มีเป้าหมายไม่มีการยกระดับเราก็จะทำงานแบบนี้เช้าชามเย็นชาม
อืม ฮะ
การทุจริตคอร์รัปชันก็ถูกปล่อยปละละเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ
การทุจริตเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะใช้เป็นตัวชี้วัดของหน่วยงานรัฐต่อไปครับท่าน